กุมภาพันธ์ปี 2013 ท่ามกลางความเงียบสงัดกลางดึกในเมืองทางตอนเหนือของจีน เด็กหนุ่มคนหนึ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงเคาะประตูที่รัวสนั่น มีชายแปลกหน้าสองคนบุกเข้ามาลากตัวเขาขึ้นรถ ขับหายไปในความมืด แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ไม่ใช่ชายสองคนนี้ครับ มันคือภาพของพ่อแม่ที่ยืนมองลูกชายตัวเองถูกลักพาตัวไปต่อหน้าต่อตา แบบไร้ความรู้สึก ต่อมารถคันนั้นก็ขับมาถึงจุดหมาย เป็นกำแพงสูงลิ่วล้อมไปด้วยลวดหนามหนาทึบ ภายในสถานที่แห่งนี้มีตั้งแต่เด็กวัย6 ขวบ ลากยาวไปจนถึงผู้ใหญ่วัยกลางคน หลายร้อยชีวิตกำลังถูกกักขังและควบคุมโดยครูฝึกในชุดทหาร ที่พร้อมใช้กำลังทุกเมื่อ พวกเขาทั้งหมดนี้ทำอะไรผิด ที่แห่งนี้คือคุกลับ การทดลองมนุษย์ หรือค่ายกักกันอะไรกันแน่ ในวันนี้ทางผมจะพาทุกคนไปแกะรอยความลับเบื้องหลังกำแพงสุดหฤโหดแห่งนี้ เตรียมใจให้พร้อม และไปหาคำตอบกันกับ The Secret Behind the Walls บันทึกลับค่ายนรกแดนมังกร สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาเรื่องราวของวันนี้ก็อยากจะขอโอกาสตรงนี้นะครับ กล่าวสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ จะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้สนุกสนานเดินทางปลอดภัย และที่สำคัญนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปี อยู่เป็นเพื่อนคอยเข้ามารับฟังให้กำลังใจทางผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยติดตามรับชมกันอยู่เสมอสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะพาทุกคนไปกันที่ประเทศจีนครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับค่ายนรกแห่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลของพวกเขาได้จัดสร้างมันขึ้นมา และทางผมก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้นะครับว่าเพราะเหตุใดกันที่ทางรัฐบาลได้สร้างค่ายแห่งนี้ขึ้นมาครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นพศใหม่แล้วก็เหมือนเดิมครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ กลางดึกคืนหนึ่งที่บรรยากาศแสนเงียบสงบณเมืองทางตอนเหนือของประเทศจีน เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามแฝงว่าดีดี ซึ่งเหตุผลที่เขาใช้นามแฝงไม่เปิดเผยตัวตน เนื่องจากเขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ ในค่ำคืนนั้นระหว่างที่ดีๆกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆเสียงเคาะประตูหน้าบ้านของเขาก็ดังสนั่นขึ้น เสียงเคาะได้ดังติดต่อกันนานหลายนาทีครับ จนถึงขั้นที่ดีๆต้องลุกขึ้นไปเปิดประตู เมื่อเปิดประตูออกไปนะครับ ภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือมีชายแปลกหน้าสองคน พูดกับเขาทำนองว่าพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และตอนนี้มีเพื่อนของดีๆคนหนึ่งถูกจับกุมอยู่ ทางตำรวจอยากให้ดีๆช่วยไปให้ปากคำเพิ่มเติมโดยด่วน ส่วนทางดีๆก็ไม่ทันจะได้สอบถามอะไรต่อชายทั้งสองคนก็ลากตัวเขาขึ้นรถ ติดเครื่องขับออกจากหน้าบ้านไปทันที ทิ้งให้พ่อแม่ยืนมองรถที่พาลูกชายของตัวเอง หายไปในความมืดไกลสุดสายตา แต่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับก็คือพ่อแม่ ไม่มีท่าทีเหมือนเป็นห่วงลูกหรือจะตามไปช่วยเหลืออะไรดีๆเลยปล่อยให้ลูกชายคนนี้ไปกับคนแปลกหน้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของลูกชายตัวเองจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่รถขับมาถึงจุดหมายและดีๆก้าวเท้าลงจากรถภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือประตูสีเขียวขนาดยักษ์กำแพงมีลวดหนามสูงประมาณ3เมตรครับเมื่อมองเหนือประตูขึ้นไป ก็จะเห็นป้ายสลักเขียนอักษรเอาไว้ทำนองว่า สถานอาชีวศึกษาซึ่งในตอนแรกที่มาถึงดีๆก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจหรือหวาดกลัวอะไรนะครับเพราะมากับทางตำรวจ แต่เมื่อก้าวเท้าผ่านประตูอันนี้เข้าไป ก็ได้พบว่ามันมีผู้คนมากมายอาศัยอยู่มีตั้งแต่เด็กอายุ6ขวบ ลากยาวไปจนถึงอายุวัย30ปีครับทุกคนก็ต่างอยู่ในอาการที่หวาดกลัวบางคนก็หนักถึงขั้นร้องไห้ฟูมฟายหาพ่อแม่ และที่หน้าอกของเสื้อทุกคนนะครับก็จะมีชื่อมีตัวเลขสลักอยู่ มันเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นนักโทษยังไงอย่างนั้นครับเมื่อดีๆก้าวเท้าเดินหน้าต่อไปก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้มันเหมือนกับเป็นค่ายฝึกระเบียบอะไรสักอย่างหนึ่งมีทั้งครูฝึกที่สวมใส่ชุดทหารเต็มยศตะโกนออกคำสั่งให้ทุกคนในค่ายปฏิบัติตามหากใครที่ฝ่าฝืนก็จะโดนลงโทษอย่างหนักหน่วงเลยล่ะครับในตอนนี้ตัวดีๆจากที่ไม่คิดอะไรมากเขาก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวกับภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาหลังจากนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างและเพราะเหตุอันใดกันครับที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดถึงต้องโดนหลอกลวงให้ถูกส่งตัวมายังสถานที่แห่งนี้กันแน่ครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปกันต่อในส่วนของเนื้อหาสำคัญของคลิปนี้นะครับทางผมก็อยากให้พี่ๆทุกท่านลองทายกันเล่นๆดูไหมครับว่าสถานที่ดีๆถูกส่งตัวไปนั้น มันคืออะไรกันแน่และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไรกันคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางผมจะลองไปไล่อ่านเล่นๆดูโดยย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2000 เป็นยุคสมัยที่หลายๆประเทศกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะด้านอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์และกลุ่มคนที่ใช้งานสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็มักจะเป็นกลุ่มเด็กเยาวชนส่งผลทำให้ธุรกิจร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เติบโตบานเป็นดอกเห็ดเปิดกันแทบทุกเมืองเปิดกัน 24 ชั่วโมงแบบแข่งกับเซเว่นอีเลฟเว่นกันไปเลยซึ่งหากใครได้ลองเปิดประตูเข้าไปในร้านเหล่านี้ก็มักจะเห็นภาพเด็กวัยรุ่นนั่งเล่นคอมไปกินข้าวไปหรือใช้ชีวิตกินนอนกันในร้านเกมทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหนจนเป็นเรื่องปกติครับพฤติกรรมเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับค่านิยมภายในประเทศจีนในตอนนั้นเป็นอย่างมากเพราะโดยปกติแล้วกลุ่มเด็กนักเรียนจะมุ่งเน้นด้านวิชาการการอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบกันอย่างหนักเนื่องจากจำนวนประชากรที่หนาแน่นภายในประเทศของเขานะครับทำให้การแข่งขันด้านการศึกษาเหล่านี้ก็เข้มข้นตามไปด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลของพวกเขาเล็งเห็นว่าวัฒนธรรมเหล่านี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากการมาของอินเทอร์เน็ตครับมันทำให้เด็กนักเรียนของเขาสนใจเรื่องการเรียนการศึกษาน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดสำหรับอาการติดเกมในช่วงเริ่มต้นมันอาจจะดูเป็นสิ่งที่ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นักแต่จากการเก็บข้อมูลโดยหน่วยรัฐบาลของประเทศจีนพวกเขาพบว่า เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้านะครับจะมีแนวโน้มสูงขึ้นที่เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหงุดหงิดโมโหง่ายสมาธิสั้นไม่หลับไม่นอนจนส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือบางรายก็หนักถึงขั้นสลบหมดสติคาจอคอมจนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันไปเลยทีเดียวและแล้วจนกระทั่งต่อมาในปี 2005 นะครับเมื่อผลกระทบจากสิ่งทั้งหมดนี้มันดูหนักขึ้นหนักขึ้นทางการของประเทศจีนนะครับจึงจำเป็นจะต้องออกมาเปิดเผยข้อมูลเชิงสถิติให้ประชาชนของพวกเขาได้ทราบว่ากลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีความรุนแรงต่างๆพบว่ามีจำนวนมากถึง 90% ครับที่มาจากกลุ่มเสพติดการใช้จอคอมการอยู่กับโลกอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานๆจนทำให้ทางรัฐบาลต้องออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าอาการเสพติดสิ่งเหล่านี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในอนาคตก็เป็นได้ครับจนเรียกได้ว่าพฤติกรรมเยาวชนติดเกมได้กลายเป็นศัตรูเบอร์ต้นๆของประเทศจีนในยุคสมัยนั้นกันเลยทีเดียวทางการจึงต้องรีบออกมาตรการแก้ไขปัญหาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับพวกเขาจึงออกกฎหมายสั่งห้ามให้เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้าใช้บริการร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่โดยเด็ดขาดหากใครที่ฝ่าฝืนนะครับก็จะต้องรับโทษตามกฎหมายโดยทันทีแต่ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายที่เข้มงวดมากมายขนาดนี้แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ไหวครับมีนายทุนแอบเปิดบริการอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แบบลับๆเรียกกันว่าเป็นคาเฟ่เถื่อนครับเพื่อให้บริการแก่กลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีได้แอบกันเข้ามาใช้บริการอยู่ดีครับด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จึงทำให้ทางรัฐบาลของจีนพยายามคิดหาวิธีป้องกันเพื่อต่อกรกับภัยเหล่านี้อย่างเข้มงวดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ ในเวลาต่อมาแม้ทางรัฐบาลจะพยายามออกมาตรการคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่แล้วก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะวิ่งสวนทางกันครับปัญหาเด็กติดเกมก็ยังคงเป็นสิ่งที่หนักขึ้นทุกวันทุกวันไม่มีท่าทีจะเบาบางลงไปเลยจนถึงขั้นที่ในปี 2008 รัฐบาลต้องระบุให้อาการติดเกมติดอินเทอร์เน็ตกลายเป็นโรคจิตเวชชนิดหนึ่งกันเลยทีเดียวจากการเก็บข้อมูลของพวกเขาพบว่าอาการของโรคที่ว่านี้เริ่มจากการที่ผู้ป่วยจะใช้เวลาวันวันหนึ่งหมดไปกับการหมกมุ่นอยู่กับหน้าจอจนไม่เป็นอันทำอะไรครับเริ่มตีตัวออกห่างจากสังคมไม่มาพบปะเพื่อนฝูงเริ่มมีผลการเรียนที่แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญบ้างก็มีพฤติกรรมรุนแรงลงไม้ลงมือใช้กำลังกับผู้อื่นถึงขั้นชีวิตเลยก็มีโดยเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลใช้เป็นตัวกำหนดนะครับว่าใครบ้างที่มีแนวโน้มจะเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคจิตเวชเหล่านี้ก็คือการวัดว่าใครก็ตามนะครับที่หมกมุ่นอยู่กับหน้าจออยู่กับอินเทอร์เน็ตเป็นเวลาเกิน6ชั่วโมงต่อวันก็จะถือว่าคนคนนั้นมีภาวะเสี่ยงจะเป็นผู้ป่วยทันทีครับแต่ก็มีผู้คนจำนวนมากมายนะครับที่ออกมาคัดค้านว่าการที่รัฐบาลใช้เกณฑ์แบบนี้ตัดสินมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นักนะครับเพราะหากมองตามหลักความเป็นจริงแล้วก็มีผู้คนอีกจำนวนมากมายครับที่อยู่กับหน้าจอเกิน6ชั่วโมงต่อวันแต่คนเหล่านั้นก็อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นคว้าหาข้อมูลหาความรู้หรือไม่ก็ ทำมาหากินหาเงินกันเลยก็มีครับแต่ด้วยความที่ทางการได้ออกมาประกาศกฎเกณฑ์แบบนี้ไปแล้วนะครับทำให้พ่อแม่หลายๆครอบครัวก็มักจะเหมารวมด่วนตัดสินกันไปเลยว่าลูกของตนเองกำลังป่วยต้องรับการรักษาโดยด่วนแถมในช่วงเวลานั้นสื่อทีวีภายในประเทศจีนก็เคยออกอากาศรายการทีวีสารคดีตอนหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Fighting the Internet Demon โดยมีเนื้อหาหลักๆในการวิพากษ์วิจารณ์อาการติดเกมมากมายครับอธิบายถึงข้อเสียจากอาการเหล่านี้กันแบบจัดเต็มถึงขณะที่เปรียบเทียบว่าการติดเกมมันแทบไม่ต่างอะไรกับการติดสารเสพติดด้วยซ้ำครับและผู้ป่วยที่มีอาการเหล่านี้จะต้องได้รับการรักษาแบบเฉพาะทางโดยรับการฝึกบำบัดทั้งร่างกายและจิตใจแบบทหารกันเลยทีเดียวครับก่อนที่อาการของพวกเขาจะแย่ลงแย่ลงและไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว ซึ่งค่ายบำบัดอาการทั้งหมดนี้ได้ถูกก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในเมืองปักกิ่งโดยนายทหารผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งชื่อว่าเทาลันครับตัวเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์เคยรักษากลุ่มคนที่ติดยาเสพติดมาก่อนความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเชื่อว่าอาการติดเกมกับติดยาเสพติดนั้นมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่นักพฤติกรรมของผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะเริ่มจากมีผลการเรียนที่แย่ลงยืมเงินคนรอบตัวถึงขั้นลักขโมยเงินพ่อแม่เพื่อเอามาเล่นเกมซื้อยากันเลยทีเดียวนอกจากนั้นสื่อทีวีต่างๆในประเทศจีนยุคสมัยนั้นนะครับก็มักจะเผยแพร่สารคดีหัวข้อเรื่องผลกระทบจากอาการติดเกมอยู่เป็นประจำแทบทุกวันด้วยสื่อข่าวตามทีวีมากมายเหล่านี้เองครับกลายเป็นปัจจัยทำให้ผู้ปกครองมากมายเริ่มรู้สึกกังวลกับภาวะติดเกมของลูกตัวเองครับจนถึงขั้นยอมตัดสินใจส่งลูกของตัวเองไปบำบัดยังค่ายทหารเหล่านี้เพื่อหวังว่าจะให้ลูกของตัวเองนะครับกลับมาใช้ชีวิตเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งหนึ่งแต่ค่าใช้จ่ายสำหรับจะส่งลูกไปบำบัดมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับใช่ว่าเด็กคนไหนอยากจะไปก็ไปได้เลยทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงครับทำให้ภายในค่ายนี้นะครับส่วนใหญ่เด็กที่ถูกส่งมาก็ล้วนมาจากครอบครัวที่มีฐานะทั้งสิ้นครับซึ่งใช่แหละครับชายวัยรุ่นที่มีชื่อแฝงว่าดีๆที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปตอนต้นคลิปเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกพ่อแม่แอบจ่ายตังส่งตัวเข้ามาในค่ายทหารเพื่อรักษาอาการติดเกมของเขาด้วยเช่นกันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนที่ดีๆถูกเจ้าหน้าที่สองนายมาลากตัวขึ้นรถตรงหน้าบ้านแม้ตัวเขาจะพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสายตาที่เขามองลอดผ่านกระจกรถกลับไป ก็เห็นเพียงแค่เงาของพ่อแม่ที่ยืนกอดอกนิ่งสนิทไม่มีน้ำตาไม่มีเสียงตะโกนร้องหาลูกมีเพียงแค่ความเงียบงันครับที่เป็นคำตอบยืนยันว่าท่านทั้งสองเป็นคนจ่ายตังค์เพื่อให้ดีๆมายังค่ายแห่งนี้ตามความปรารถนาของพวกเขาเท่านั้นเองครับและเมื่อทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดนี้นะครับตัวดีๆก็รู้สึกโกรธโมโหพ่อแม่ตัวเองแบบสุดๆครับที่จู่ๆก็ส่งตัวเขามายังสถานที่แห่งนี้โดยที่ไม่เคยมีการบอกกล่าวหรือปรึกษาอะไรกันมาก่อนทำให้ไม่ทันจะผ่านพ้นคืนแรกนะครับดีๆก็เริ่มมีความคิดอยากจะแหกหลบหนีออกจากค่ายแห่งนี้ให้ได้ครับแต่หลังจากที่เขาลองสังเกตมองรอบๆตัวนะครับเขาก็ประเมินได้ทันทีว่า ด้วยความสามารถของตัวเขาเพียงแค่คนเดียว ไม่มีทางเลยครับที่เขาจะหลบหนีออกจากที่นี่ได้ เขาจึงตัดสินใจยอมใช้ไม้อ่อนนะครับเข้าไปพูดจาอ้อนวอนกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตรงๆเลยครับว่า คุณน้าครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ปล่อยตัวผมไปเถอะ ซึ่งแน่นอนครับว่าทางเจ้าหน้าที่เมื่อรับเงินจากพ่อแม่มาแล้วก็อยากจะบริการแบบเต็มที่ครับ ก็ตอบปฏิเสธพร้อมกับพูดจาข่มขู่มาทำนองว่า อย่าคิดหนีเลยไอ้หนู ถ้าเอ็งไม่อยากเจ็บตัว หลังจากวินาทีนั้นตัวดีๆก็จะโดนเจ้าหน้าที่เฝ้าจับตาตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เปิดโอกาสให้เขาหลบหนีไปไหนได้เลยครับ ตัวเขาต้องยอมทำทุกอย่างตามคำสั่ง กิจวัตรในแต่ละวันก็คือการตื่นนอนมาออกกำลังกายราวกับเป็นทหาร แถมยังต้องมาเจอกับนักจิตวิทยามานั่งคุยกรอกหูวนซ้ำๆเป็นชั่วโมง นอกจากนั้นสื่อความบันเทิงที่ทุกคนในค่ายจะได้ดูก็คือการเปิดเทปวิดีโอการอบรมเรื่องต่างๆ เช่นการมีระเบียบวินัยการใช้ชีวิต ความสามัคคีวนเวียนซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับลำพังเพียงแค่การใช้ชีวิตแบบซ้ำซากจำเจที่ต้องออกกำลังกายอย่างหนักทุกวันยังไม่พอ ทุกคนยังต้องถูกซ้ำเติมด้วยอาหารเมนูที่แสนจืดชืด ในแต่ละมื้อก็ต้องฝืนกินเข้าไปเพื่อประทังชีวิต และที่สำคัญนะครับเหล่าครูฝึกใจทุกคน สามารถอาบน้ำได้เพียงแค่1ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นครับ โดยผู้ที่กำลังได้รับการบำบัดอยู่นะครับจะไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนฝูงใดๆก็ตามครับลำพังเพียงแค่การใช้ชีวิตอยู่ในกรอบที่ค่ายแห่งนี้กำหนด มันก็เป็นอะไรที่ยากมากพอสมควรอยู่แล้วครับ แต่ภายในค่ายนี้ด้วยความที่มันมีประชากรหนาแน่น มันก็ยังมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำครับทำให้การใช้ชีวิตของดีๆก็เป็นอะไรที่ยากลำบาก ยิ่งกดดันเครียดเข้าไปใหญ่ แต่ดีๆเขาก็ตัวรอดจากสถานที่แห่งนั้นมาได้ด้วยวิธีการประพฤติตัวดีๆ แกล้งทำเป็นตีสนิท เอาใจผู้คุมให้มากๆครับทำให้เขามักจะได้รับสิทธิพิเศษกว่าใครอื่นๆอยู่เสมอ สุดท้ายแล้วก็เป็นเวลากว่า 4 เดือนเต็มๆที่ดีๆเขาสามารถอดทนต่อสู้ เอาชีวิตรอดจนจบหลักสูตรการบำบัดค่ายนรกแห่งนี้มาจนได้ครับ เมื่อถูกปล่อยตัวออกมาเขาก็ได้ออกมาเล่าแชร์ให้คนข้างนอกฟังว่าสิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ จากการใช้ชีวิตในค่ายตลอด 4 เดือนนั่น ก็คือการที่ได้นั่งพูดคุยกับจิตแพทย์แบบตัวต่อตัวในทุกวันครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิต เริ่มเข้าใจพ่อแม่มากขึ้น ได้คลายปมปัญหาในใจครับที่เคยทะเลาะคิดเห็นไม่ตรงกัน มีปัญหากับพ่อแม่อยู่เสมอครับทำให้หลังจากที่ออกจากค่ายกลับมาอยู่บ้าน ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งวิธีการบำบัดอาการติดเกมภายในประเทศจีนก็ไม่ได้มีเพียงแค่วิธีการฝึกแบบฐานนี้เท่านั้นนะครับ ไปกันที่มณฑลซานตงก็มีจิตแพทย์คนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหยางยองซิน เขาเป็นบุคคลที่ผู้คนในเมืองนะครับยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบำบัดอาการติดเกม โดยวิธีการที่เขาวิจัยและคิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเอง ตัวเขาเป็นจิตแพทย์ที่สนใจเรื่องการรักษาอาการติดเกมมาตั้งแต่ปี 1999 ครับซึ่งเป็นยุคสมัยที่คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นักแต่นายหยางนะครับด้วย sense ของเขารู้สึกว่าในอนาคตสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นภัยคุกคามอันใหญ่หลวงต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างแน่นอนครับสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะเนื่องจากเจ้าตัวลูกชายของเขาเอง วันๆก็แต่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยอ่านหนังสือทำให้ผลการเรียนแย่ลงอย่างชัดเจนครับประจวบเหมาะกับในช่วงปี 2006 ตัวนายหยางก็เพิ่งได้รับตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าโรงพยาบาลท้องถิ่นในเมืองที่เขาอาศัยอยู่เขาจึงใช้โอกาสนี้จัดตั้งศูนย์บำบัดอาการติดเกมขึ้นมาโดยใช้หลักการทางการแพทย์ที่เขาคิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเองครับตั้งชื่อหลักสูตรเหล่านี้ว่า Brain Waking ประมาณว่าเป็นการปลุกกระตุ้นสมองแถมตัวเขาเองยังออกมาประกาศการันตีอีกว่าวิธีการรักษาของเขาสามารถรักษาอาการติดเกมให้หายขาดได้ 100% แม้ว่าเด็กคนนั้นจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวหัวดื้อขนาดไหนก็ตามทำให้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ประสบปัญหาต่างแห่กันพาลูกๆมาเข้ารับการรักษากับนายหยางเป็นขบวนเลยแหละครับและด้วยชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของเขานะครับทำให้ระยะเวลาเพียงแค่3ปีก็มีเยาวชนถูกส่งตัวเข้ามาบำบัดกับนายแพทย์หยางคนนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 คนเข้าไปแล้วครับแต่สำหรับพ่อแม่คนไหนที่จะส่งลูกของท่านมานะครับก็ต้องเซ็นสัญญายืนยันก่อนเลยนะครับว่าตลอดระยะเวลากว่า4เดือนที่ลูกหลานของท่านอยู่ที่นี่พวกท่านจะไม่สามารถฟ้องเอาผิดกับทางศูนย์บำบัดได้เลยไม่ว่าจะเกิดอะไรกับลูกของท่านก็ตามโดยการบำบัด1คอร์สจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ900ดอลลาร์ซึ่งถือเป็นจำนวนเงินที่สูงมากกว่าเงินเดือนเฉลี่ยของชาวจีนในยุคสมัยนั้นมากกว่า2เท่าตัวครับและหากว่าครอบครัวใดต้องการจะรับลูกตัวเองคืนกลางคันจะไม่มีการการันตีผลการรักษาและคืนเงินในส่วนที่เหลือให้เด็ดขาดแผนการรักษาที่นายหยางได้ออกแบบเอาไว้ก็คือเริ่มจากการให้ผู้บำบัดตื่นเช้าขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ปอดหัวใจคล้ายๆกับค่ายทหารครับจากนั้นก็จะให้ทุกคนมารวมตัวกันในห้องเล็กๆห้องหนึ่งเพื่อนั่งเปิดอกเล่าเรื่องแชร์ถึงปัญหาในใจกันไปทีละคนส่วนช่วงบ่ายก็จะมีการจัดยาเป็นชุดให้ทานไม่ว่าจะเป็นยาต้านโรคซึมเศร้ายาจีนท้องถิ่นส่วนบางคนที่มีอาการหนักมากจริงๆนะครับก็จะถูกส่งตัวไปยังห้องหมายเลข 13 ทันทีมันเป็นห้องแห่งความลับของศูนย์บำบัดแห่งนี้ครับซึ่งทุกคนที่เข้าไปจะต้องเป็นคนที่ถูกคัดเลือกโดยนายหยางเองเท่านั้นและยังต้องสัญญาอีกว่าเมื่อกลับออกมาจากห้องแห่งนั้นแล้วห้ามเอาสิ่งที่พบเจอในนั้นออกมาเล่าบอกต่อกับใครเป็นอันขาดแต่สุดท้ายก็คงจะจริงอย่างที่โบราณเขาว่าไว้นะครับว่าความลับมันไม่มีในโลกครับเพราะก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับที่เคยถูกนายแพทย์หยางคัดเลือกเข้าไปในห้องหมายเลข 13 และออกมาเล่าบอกต่อทำนองว่าเมื่อเปิดประตูก้าวเท้าเข้าไปในห้องแห่งนั้นแล้วจะเจอก็กับเก้าอี้ตัวหนึ่งวางอยู่กลางห้องหลังจากที่นั่งลงไปแล้วนะครับนายหยางก็จะเอาเครื่องมือแพทย์สายไฟมากมายมาติดตามร่างกายพันระยงระยางเต็มไปหมดก่อนที่เขาจะเอาจุกพลาสติกยัดเข้ามาในปากให้กัดเอาไว้และเปิดคลื่นไฟฟ้าจี้ช็อตไปทั่วร่างกายยาวนานถึง30นาทีติดต่อกันซึ่งเด็กวัยรุ่นที่ออกมาเล่าเรื่องนี้นะครับได้บอกไว้ว่า นั่นมันคือ 30 นาทีที่เขารู้สึกทรมานมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับหากจะพูดตามหลักกฎหมายแล้วนะครับการรักษาผู้ป่วยด้วยวิธีการช็อตไฟฟ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดหลักสากลอะไรครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะใช้ในการรักษาในช่วงเวลาแบบสั้นๆหลักวินาทีเต็มที่ก็ประมาณ1นาทีเท่านั้นครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของผู้ป่วยแต่สำหรับตัวนายแพทย์หยางคนนี้นะครับเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับสนใจเพียงแค่ว่าจะทำอย่างไรก็ได้ให้ผู้ป่วยหายจากอาการติดเกมไม่ว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนก็ตามในเวลาต่อมาก็มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งสามารถอดทนต่อสู้อยู่จนครบคอร์สบำบัด4เดือนและถูกปล่อยตัวออกมาเขาก็เอาเรื่องราวทั้งหมดที่ตัวเองเจอออกมาเล่าแชร์ว่อนไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งทุกสิ่งที่เขาเล่าออกมานั้นมันช่างโหดร้ายซะจนผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาอ่านก็ต่างเชื่อกันว่าสิ่งที่เขียนทั้งหมดนี้น่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งเขียนขึ้นมาเพื่อต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เรียกร้องความสนใจเท่านั้นแหละจนกระทั่งมีเด็กอีกหลายๆคนนะครับที่เคยผ่านการบำบัดของนายแพทย์หยางก็เข้ามาพิมพ์ตอบคอมเมนต์บทความนี้ทำนองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บทความนี้เขียนเอาไว้มันคือเรื่องจริงครับหากใครที่ไม่เคยเจอกับตัวไม่เคยเข้าไปในค่ายนรกแห่งนั้นจะไม่มีทางรู้เลยว่าเวลา4เดือนที่อยู่ที่นั่นมันเป็นอะไรที่แสนทรมานมากขนาดไหนและยิ่งนานวันเข้าบทความเหล่านี้ก็ยิ่งถูกแชร์กระจายบอกต่อจนกลายเป็นประเด็นถกเถียงระดับชาติเริ่มมีการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นเพื่อออกมาประท้วงต่อต้านวิธีการรักษาแบบนี้แต่เรื่องที่น่าแปลกใจก็คือแม้ประเด็นทั้งหมดนี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่โตระดับชาติแล้วก็ตามทางรัฐบาลก็ดูเหมือนจะยังคงเพิกเฉยครับไม่ได้ออกมาพูดหรือแก้ไขปัญหาอะไรเลยครับแต่แล้วหลังจากนั้นเป็นเวลาอีกประมาณ3ปีครับเมื่อทนเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมไม่ไหวทางรัฐบาลก็ได้ออกมาประกาศกฎหมายใหม่ครับโดยการสั่งห้ามไม่มีการช็อตไฟฟ้าในการบำบัดผู้ป่วยติดเกมอีกต่อไปแต่ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนั้นนายแพทย์หยางก็ยังเดินหน้าอุดมการณ์ของตัวเองต่อไปโดยใช้วิธีการเลี่ยงบาลีทำนองว่าตัวเขาไม่ได้ใช้วิธีการช็อตไฟฟ้าตามที่กฎหมายสั่งห้ามนะเขาเพียงแค่ใช้การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าเพื่อรักษาอาการเท่านั้นเองแน่สงสัยพี่แกจะเป็นลูกศิษย์ของศรีธนญชัยตัวจริงเลยนะครับเนี่ย หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาศูนย์บำบัดของนายแพทย์หยางคนนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการพร้อมมอบความบันเทิงให้กับทุกคนต่อไปครับโดยเคยมีตัวเลขสถิตินะครับได้เปิดเผยมาว่าตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีที่ศูนย์บำบัดแห่งนี้เปิดให้บริการมีเยาวชนถูกส่งตัวมาบำบัดไม่ต่ำกว่า 6,000 คนเข้าไปแล้วครับแต่แล้วจู่ๆในช่วงปลายปี 2016 นายหยางที่เป็นถึงระดับผอ.โรงพยาบาลท้องถิ่นก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาโดยที่ไม่มีใครสามารถติดต่อเขาได้อีกเลยและศูนย์บำบัดของเขาก็ได้ถูกปิดตัวลงอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกันครับซึ่งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับว่านายแพทย์หยางเขาหายตัวไปอยู่ที่ไหน และศูนย์บำบัดของเขาถูกปิดตัวลงได้อย่างไรกัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าโดนสั่งเก็บ หรือว่าหอบเงินหนีไปซะแล้ว แต่ในส่วนของค่ายบำบัดทางทหารก็ยังคงเปิดให้บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศจีน เป็นจำนวนหลายร้อยแห่ง ซึ่งถึงแม้ว่าสถานที่เหล่านี้มักจะมีข่าวหลุดเสียหายหายทำนองว่ามีการใช้กำลัง มีการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ หลุดออกมาเป็นข่าวอยู่เสมอ แต่ทางฝั่งผู้ปกครองมากมายนะครับก็ยังคงยอมเสี่ยง ส่งลูกหลานเข้าไปรับการรักษาในค่ายอยู่ดีครับ โดยพวกเขาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย แม้ว่าในบางเคสจะมีความรุนแรงถึงขั้นชีวิตมาแล้วก็ตามครับ เช่นบ้างก็มีข่าวหลุดมาว่ามีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เข้าไปบำบัดในค่ายได้เพียงแค่ 2 วัน ก็ต้องสิ้นอายุขัยกันไปเสียแล้วครับ หรือบางคนนะครับที่ได้รับการบำบัดกลับออกมาจากค่าย ก็มีพฤติกรรมที่รุนแรงก้าวร้าว ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับพ่อแม่ตัวเองด้วยซ้ำครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็มีครอบครัวส่วนใหญ่นะครับที่ยอมปิดตาข้างเดียว ไม่ฟ้องร้องเอาผิดอะไรกับทางค่ายบำบัด เพื่อหวังว่าจะให้ลูกของตัวเองได้รับการบำบัดต่อไปจนหายดี แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยเช่นกันครับที่ลุกขึ้นต่อสู้ ฟ้องร้องเอาผิดทางกฎหมายกันแบบใหญ่โตครับ จนสุดท้ายค่ายบางสาขา ก็ถูกสั่งปิดตัวลงไป แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ เมื่อเรื่องมันเริ่มซาซาลง สุดท้ายค่ายเหล่านั้นก็กลับมารีโนเวท มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ พร้อมเปิดให้บริการมอบรอยยิ้มให้กับทุกคนกันต่อไปครับ จากข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ พบว่าค่ายบำบัดด้วยวิธีการทางทหารแบบนี้ ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะครับ แถมมันก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างดี และทางด้านสื่อภายในประเทศของพวกเขาก็ยังคงผลักดัน มีการปล่อยสารคดีประโคมข่าว ผลกระทบที่เกิดจากการติดเกมติดอินเทอร์เน็ต ให้ประชาชนตื่นตระหนกอยู่เสมอ ทำให้ยังคงมีผู้ปกครองจำนวนมากมายครับ ต่างตัดสินใจส่งลูกหลาน มาเข้ารับการบำบัดอย่างไม่ขาดสายครับ เพราะพวกเขารู้สึกว่าแม้การส่งมาในที่แห่งนี้ มันจะมีความเสี่ยงมีภัยอันตรายอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยให้บุตรหลานติดเกมกันต่อไปครับ และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งพบว่าค่ายบำบัดในลักษณะแบบนี้ ไม่ได้มีอยู่แค่ภายในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ อย่างประเทศยักษ์ใหญ่สหรัฐอเมริกาหรือหลาย ๆ ประเทศในโซนยุโรป ก็มีค่ายในลักษณะแบบนี้เช่นกันครับ มีทั้งการใช้กำลังการกักขัง แทบไม่ต่างอะไรจากของประเทศจีน และก็ไม่รู้ว่าวิธีการบำบัดแบบนี้นะครับสักวันหนึ่ง มันจะมาเยือนถึงบ้านเมืองของเราบ้างหรือไม่ครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้หากมองดูดีๆแล้วนะครับ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ก็อาจจะไม่ใช่เครื่องช็อตไฟฟ้าสุดสยองในห้องหมายเลข 13 ไม่ใช่กำแพงลวดหนามที่สูงลิ่ว ไม่ใช่วิธีการรักษาแปลกๆของหมอหยางหรอกนะครับ แต่มันอาจจะคือคำว่าความรักที่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการส่งบุตรหลานไปทรมานก็เป็นได้ครับ เพราะเด็กหลายๆคนที่รอดออกมาจากค่ายนรกเหล่านั้น ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บาดแผลตามร่างกายจากการใช้กำลัง บาดแผลที่เกิดขึ้นจากการช็อตไฟฟ้า มันสามารถจางหายไปได้ครับ แต่สิ่งที่มันไม่มีวันรักษาหายก็คือความรู้สึก ว่าคนที่เรารักที่สุดอย่างพ่อแม่ คือคนที่จ่ายตังค์จ้างคนอื่นมาเพื่อทำร้ายเราครับ เปรียบเสมือนว่ากำแพงที่กักขังพวกเขา มันไม่ได้สร้างมาจากอิฐจากปูนครับ แต่มันสร้างมาจากความไม่เข้าใจ และความคาดหวังที่มากเกินไปจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ และสิ่งทั้งหมดนี้ มันคือสิ่งที่กักขังความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดของพวกเขา ไปตลอดชีวิตครับ สำหรับเนื้อหาที่นำมาฝากทุกคนในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ได้ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไป หรือสำหรับพี่ๆคนไหนที่สะดวกและมีกำลังนะครับ อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่อง เหมือนเดิมครับ กดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้ สนับสนุนกันเข้ามาได้ครับ ส่วนคนที่ไม่สะดวกนะครับ หรืออาจจะยังทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่เข้ามารับชมมารับฟังก็เป็นกำลังใจให้แก่กันแหละครับ ขอบคุณทุกข้อความเลยนะครับที่ส่งมาหลังบ้าน เพื่อให้กำลังใจกับทางผมอยู่เสมอ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ บ๊ายบาย